สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องกวักมรกตด่างสตอรี่เรื่องราวดีๆของกวักมรกตด่าง ขอนำพาทุกท่านนะคะ มารู้จักแล้วก็วิธีการเตรียมปุ๋ยนะคะ ที่เอาไว้สำหรับบำรุงต้นกวักมรกตได้ทั้งกวักเขียวแล้วก็กวักด่างนะคะ ซึ่งวิธีการนี้ได้มาจากการใช้ของเหลือที่อยู่ภายในครัวนะคะ ซึ่งเรามักจะใช้เป็นประจำ จำนวนสองสิ่งนะคะ ซึ่งนั่นก็คือเปลือกไข่นะคะ แล้วก็เปลือกกล้วย ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆที่สำคัญมากมายนะคะ เมื่อพร้อมแล้วขอเชิญรับชมแล้วก็ติดตามกันได้ในคลิปนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนในสำหรับสิ่งแรกนะคะ ก็คือเปลือกไข่นะคะ ซึ่งในเปลือกไข่เนี่ยเขาจะมีแร่ธาตุแคลเซียมนะคะ ซึ่งเป็นธาตุที่พืชเนี่ยใช้สำหรับการเจริญเติบโต แล้วก็เสริมการนำธาตุไนโตรเจนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ เมื่อรู้ข้อดีแบบนี้แพทก็ไม่รอช้าค่ะ เมื่อมีเปลือกไข่ที่เหลือจากการทำอาหารนะคะ ให้เราเนี่ยเก็บสะสมไว้นะคะ จนได้ปริมาณที่เพียงพอหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้นำมาตากแดด ซึ่งใช้ระยะเวลารอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับจำนวนแดดที่ได้มาด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ให้นำมาบดหรือตำนะคะ เลือกเอาตามวิธีที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ จนได้มีขนาดเล็กนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเก็บบรรจุไว้ในภาชนะที่ปิดมิดชิดสักนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับส่วนวิธีการใช้งานนะคะ ก็ให้ผสมลงในสูตรดินที่เราใช้สำหรับการเพาะปลูกเลยก็ได้นะคะ ตอนที่เราผสมลงดิน หรือบางท่านอาจจะไม่สะดวกนะคะ ก็ให้ใช้เป็นวิธีการผสมน้ำนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ หลังจากนั้นเวลาที่เราจะใช้งานก็ให้นำมาผสมน้ำนะคะ ในอัตราส่วนเนี่ย หนึ่งต่อห้า ลิตรนะคะ สามารถใช้รดกวักมรกตได้นะคะ เพื่อเสริมความแข็งแรง ค่ะสองนะคะ ก็คือเปลือกกล้วยนะคะ ในเปลือกกล้วยเนี่ยจะมีแร่ธาตุโพแทสเซียมนะคะ ซึ่งจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของรากแล้วก็ของใบได้ดีนะคะ ในการใช้งานเนี่ยก็จะใช้เป็นกล้วยอะไรก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะคะ หลังจากที่เราทานเหลือเนี่ยให้เก็บเปลือกกล้วยไว้ แล้วก็นำไปตากแดดจนแห้งนะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยก็คือประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ เนื่องจากว่าเปลือกกล้วยแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความหนาบางไม่เท่ากันนะคะเมื่อทำการตากแดดได้เรียบร้อยแล้วจนแห้งก็ให้นำมาบดหรือว่าตำนะคะ แล้วก็เก็บลงในภาชนะบรรจุที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ ค่ะในวิธีการใช้งานเปลือกกล้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการผสมกับดินปลูกนะคะ ซึ่งใช้ได้ตามความต้องการเลยค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนใดที่ต้องการใช้วิธีการรดน้ำนะคะ ก็สามารถนำเปลือกกล้วยที่ได้จากการตากแดดแห้งแล้วเนี่ยนำมาผสมแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการรดน้ำกับต้นกวักก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ คงจะได้รับประโยชน์แล้วก็สาระดีๆในการทำปุ๋ยแบบง่ายนะคะ ไว้สำหรับบำรุงต้นกวักมรกตของเรา หรือว่าจะเป็นกวักด่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้แพทก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ